Hello Hello โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีครับทุกคนก็พบกับผม Fu-Rio กันอีกครั้งหนึ่งแหม่ลงคลิปกันไม่เว้นวันเลย แต่ว่าคนดูก็อยู่หลักร้อยเองเนาะ <coughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก โอ้ เจอคนไทยด้วย สามคน คือหยัง ไปกันเลย ผมจะเล่นแบบส่วนตัว ไอคลิปที่แล้วนี่เซิร์ฟพัง ไอไม่ถึงคลิป คลิปไอสอนรับของฟรีนะ โอ้ แน่นอนนะฮะว่าเราเนี่ยก็จะมาสอน เอ่อทำ boss fight เพื่อรับเอ่อ Titan Speakerman เวอร์ชั่นเสียหายนะฮะ จริงๆมันเรียก Titan Speakerman ได้ไหมมันเรียกว่า Titan Boombox ตรงโน้นเลย ก็จะเห็นปืน เป็นปืนของเอ่อ Titan Boombox นะฮะ แล้วก็มันจะมีคำว่าอัญเชิญ โหดจัดเย่ <coughs> ปามพัมบัมบัม เย้ ไม่รู้ว่าผมจะรอดจากตรงนี้ได้หรือเปล่านะ Let's go หนึ่งหนึ่งขัง item ขัง item ขัง item เอามีดมา เอามีดมา ไปแล้ว เออ แกคิดว่าจะหลบฉันพ้นเหรอ ตายเสียเถิด โอเคเอางี้ก็ได้ โอเค มันได้พ่ายแพ้ให้กับพวกเราแล้วนะฮะ เอ่อ <laughs> เอ่อ ตัด time skip อืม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  <coughs> เอ่อได้ยินกันหรือเปล่าฮะ โอเค นี่ ปาราไซ ไอปาราซิต ถอดหัว ถอดหัวไม่ได้ บังอาจมาก ถอดออก ชื่อ ปุ๊บ เพลงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เย้ เอาละก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับเอ่อคลิปในวันนี้สนุกกันบ้างหรือเปล่า ก็เอ่อสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาบอกด้านล่างได้เลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้สำหรับ Fu-Rio ลาก่อนนะฮะ โย่